สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังเล่น The First Berserker Khazan จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ The First Berserker Khazan นี่คือเกม Action RPG ผสมผสาน soul-like ครั้งนี้ผมได้เล่นมาแล้ว จึงมาเล่าความรู้สึกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ ตัวเกมเราจะได้รับบทเป็นคาซาร์นะครับ นักรบที่ออกเดินทางและทำภารกิจเพื่อล้างแค้นนะครับ ผู้ที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องย่ำแย่ โดยตัวเกมนะครับจะเน้นไปทางแอคชั่นต่อสู้นะครับที่มีความยากนะครับ แต่ว่าก็สามารถเข้าถึงง่ายนะครับ ด้วยตัวละครเนี่ยมันเป็น Berserker ระดับตำนานนะครับ ถือว่ามีการแอคชั่นมีการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกม soul-like ที่ไม่ค่อยยากมากนักนะครับสำหรับใครที่เคยผ่านเกมแนว soul-like มาก่อนนะครับ ก็น่าจะพอรู้ว่าตัวเกมเนี่ยเน้นไปทางการโจมตีหลบหลีกป้องกันนะครับ แล้วก็จับทางจังหวะของศัตรูนะครับ โดยเฉพาะเวลาการเจอบอสเนี่ยที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาสู้เป็นเวลานานนะครับ รวมถึงเราจำเป็นที่จะต้องอาจจะต้องแพ้ก่อนนะครับ เพื่อกลับมาล้างแค้นนะครับ แล้วเราจะจำจังหวะการต่อสู้นะครับ เพื่อให้ผ่านความยากนั้นไปให้ได้ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เคยชินกับความหัวร้อนแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยมีความสนุกและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับสำหรับใครที่ชอบแนว soul-like เนี่ยอาจจะได้เปิดโลกกับมุมมองใหม่ๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับรวมถึงบรรยากาศในเกมที่ค่อนข้างดูดีเอามากๆนะครับทำให้คุณเนี่ยอาจจะชอบเกมนี้ก็เป็นได้และแน่นอนการเดินทางของตัวเอกของเราเนี่ยจะต้องพบอุปสรรคมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่หลากหลายนะครับบอสที่ค่อนข้างเก่งรวมถึงเจอกับศัตรูที่ค่อนข้างท้าทายนะครับแล้วก็ตัวด่านก็ค่อนข้างมีอุปสรรคในตัวด่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นไปเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องระวังนะครับจำเป็นที่จะต้องเป็นคนหัดช่างสังเกตนะครับในบริเวณด่านต่างๆที่เราผ่านไปนะครับรวมถึง monster ที่แอบอยู่ในจุดต่างๆนะครับว่าเราเนี่ยจะโจมตีแบบไหนป้องกันแบบไหนปัดป้องอาวุธแบบไหนนะครับรวมถึงมีการอัปเกรดตัวละครในแบบของเรานะครับว่าเราจะให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งในด้านไหนในแบบที่เราอยากจะใช้งานด้วยในความรู้สึกส่วนตัวหลังจากเล่นเกมนี้มาเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเวลาเราแพ้หรือว่าเวลาเราปราบบอสไม่ชนะเนี่ยมันก็จะมีความแบบอยากกลับไปแก้แค้นนะครับไม่ได้เกิดความท้อนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากผ่านไปให้ได้เลยครับซึ่งต่างจากบางเกมที่เป็นแนว soul-like ที่รู้สึกว่าไม่ผ่านสักทีนึงบอสตัวนี้เก่งจังเลยเล่นแล้วก็รู้สึกท้อนะครับไม่อยากเล่นต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับถือว่า The First Berserker Khazan เนี่ยทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าอยากผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปให้ได้นะครับสรุปโดยรวมนะครับ The First Berserker Khazan นะครับถือว่าเป็นเกมแอคชั่นผสมผสานความเป็น soul-like ได้ดีนะครับตื่นเต้น เร้าใจนะครับ ถูกใจผู้เล่นอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ